Bitcoin bitcoin btc คือสกุลเงินดิจิทัลแบบกระจายอำนาจ Decentralized Digital Currency สกุลแรกของโลก ทำงานด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน blockchain ซึ่งเป็นบัญชีแยกประเภทสาธารณะแบบกระจายศูนย์ ทำให้ไม่มีหน่วยงานใดควบคุม และมีความโปร่งใสในการทำธุรกรรม ราคา Bitcoin ณ ปัจจุบัน วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสอง นาที ตามเวลาประเทศไทย ราคา Bitcoin มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามตลาดซื้อขายต่างๆ โดยประมาณอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่ง BTC ราคา Bitcoin โดยประมาณในแต่ละปี ตั้งแต่วันที่มี Bitcoin จนถึงปัจจุบัน การระบุราคาที่แน่นอนในแต่ละวันของแต่ละปีเป็นเรื่องยากมาก เนื่องจากราคา Bitcoin มีความผันผวนสูง และไม่มีราคาซื้อขายที่เป็นทางการในช่วงแรก ๆ อย่างไรก็ตาม เราสามารถประมาณราคาเฉลี่ย หรือราคาณสิ้นปีของแต่ละปีได้ดังนี้ สองพันเก้า Bitcoin เพิ่งถูกสร้างขึ้น ยังไม่มีการซื้อขายในตลาดแลกเปลี่ยน ราคาจึงถือว่าใกล้เคียงศูนย์ดอลลาร์ สองพันสิบ เริ่มมีการซื้อขายครั้งแรก แรกราคาขึ้นไปแตะประมาณ สามสิบ เซนต์ ในช่วงปลายปี สองพันสิบเอ็ด ราคามีความผันผวนสูงขึ้นไปสูงสุดประมาณ สามสิบสอง ดอลลาร์ และปิดท้ายปีที่ประมาณ สี่ ดอลลาร์ เจ็ดสิบ เซนต์ สองพันสิบสอง ราคาค่อนข้างทรงตัว และค่อยๆ เพิ่มขึ้น ปิดท้ายปีที่ประมาณ สิบสาม ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์ สองพันสิบสาม เป็นปีที่ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ปิดท้ายปีที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สองพันสิบสี่ ราคาปรับตัวลดลงอย่างมาก ปิดท้ายปีที่ประมาณ สามร้อยสิบ ดอลลาร์ สองพันสิบห้า ราคาค่อนข้างทรงตัว ปิดท้ายปีที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สองพันสิบหก ราคาค่อยๆ เพิ่มขึ้น ปิดท้ายปีที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ สองพันสิบเจ็ด เป็นปีที่ราคาพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ปิดท้ายปีที่ประมาณ หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สองพันสิบแปด ราคาปรับตัวลดลงอย่างมาก ปิดท้ายปีที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ สองพันสิบเก้า ราคาเริ่มฟื้นตัวปิดท้ายปีที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ดอลลาร์ สองพันยี่สิบ ราคามีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายปีที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ราคาพุ่งสูงขึ้น ทำสถิติสูงสุดใหม่หลายครั้ง ปิดท้ายปีที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ สองพันยี่สิบสอง ราคาปรับตัวลดลงอย่างมาก ตลอดทั้งปี ปิดท้ายปีที่ประมาณ หมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์ สองพันยี่สิบสาม ราคาเริ่มฟื้นตัวและเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายปีที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันสองร้อย ดอลลาร์ สองพันยี่สิบสี่ ราคามีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ทำสถิติสูงสุดใหม่ ปิดท้ายปีที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ ประมาณการ สองพันยี่สิบห้า ณ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ราคาประมาณ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ อัตราการเพิ่มขึ้นของราคาโดยเฉลี่ยต่อปี การคำนวณอัตราการเพิ่มขึ้นของราคาโดยเฉลี่ยต่อปี เป็นเรื่องยากที่จะให้ตัวเลขที่แม่นยำ เนื่องจากราคาเริ่มต้นในปี สองพันเก้า นั้นใกล้เคียงศูนย์ และราคาในแต่ละปีมีความผันผวนอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หากพิจารณาจากราคาณสิ้นปีของแต่ละปี จะเห็นได้ว่า Bitcoin มีการเติบโตของราคาโดยเฉลี่ยที่สูงมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ก็มีความผันผวนและช่วงที่ราคาปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน ข้อสังเกต ราคาที่แสดงเป็นราคาโดยประมาณณสิ้นปี หรือราคาณช่วงเวลาที่ระบุ และอาจแตกต่างกันไปในแต่ละตลาดซื้อขาย อัตราการเพิ่มขึ้นของราคาในแต่ละปีไม่คงที่ มีทั้งปีที่เติบโตสูงมาก และปีที่ราคาปรับตัวลดลง การลงทุนใน Bitcoin มีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บางด้วยนะจ๊ะ